สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี้อยู่ที่ หมู่บ้านประวัติศาสตร์ไทยญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นที่ตั้งชุมชนเดิมของ ชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาทำมาค้าขาย มาติดต่อ รวมทั้งเป็นทั้งทหารรับจ้างเป็นอะไรต่ออะไรนะครับ ที่อยุธยานะครับก็เป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ที่มีการฟื้นฟูทำจัดแสดงนิทรรศการ นะครับโดยสนับสนุนโดยของ มูลนิธิ จำไม่ผิดแล้ว จำไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเขาจะมีมูลนิธิแค่ประมาณว่าสมาคมบ้านไทยญี่ปุ่น รองรับอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณ นะฮะ ก็มีอาคารสำนักงาน จัดแสดงนะครับ ผู้อดีตผู้นำ ของ ชุมชนญี่ปุ่นในสมัยอยุธยาก็คือยามาดา นางาสะนะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะเดี๋ยวถ้าผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นแก้ตัวไว้ให้ บนคลิปวิดีโอครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักจารึกด้านหน้าครับผม ยามาดะนางามาสะนี่ครับเป็น ตำแหน่งในสมัยอยุธยาก็คือออกญาเสนาภิมุขนะครับ แล้วก็หมู่บ้านญี่ปุ่นนี้จะอยู่ทางด้านตะวันออกของเกาะเมืองอยุธยาและอยู่ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำกับ หมู่บ้านโปรตุเกสนะครับหมู่บ้านครับนี่ก็เป็น บริเวณอาคารนิทรรศการนะครับ ชุมชนญี่ปุ่นที่อยุธยานะครับ ออกญาเสนาภิมุขหรือว่า ยามาดะนางามาสะนะครับตรงนี้เป็นริมแม่น้ำนะครับนี่ยังมี เรือ นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับที่เห็นด้านโน้นก็จะเป็น ชุมชนโปรตุเกสเดิมนะครับ เข้าใจว่าในสมัยอยุธยาก็คงจะมีการกำหนดให้ ชนชาติต่างๆที่เข้ามาค้าขายติดต่อ นะครับมา อยู่ในบริเวณที่แน่นอนนะครับเพื่อสะดวกกับการควบคุมของทางอยุธยา ส่วนตรงนี้ที่เห็นนี่เป็น สะพานข้ามแม่น้ำ เจ้าพระยาที่กำลังจะสร้างใหม่นะครับ การเข้ามาสมัยก่อนไม่ได้ค้าขายอย่างเดียวนะครับคือเข้ามาเป็นลักษณะเป็นทหารรับจ้างด้วยมารบให้ด้วยมาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางเรือทางสงครามต่างๆนะครับ อย่างกองทหารอยุธยาก็ ใช้กำลังจากพวกโปรตุเกสว่าอะไรทั้งนี้ใน ขบวนปืนไฟและอะไรต่ออะไรมากมายนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น น่าจะเป็นแผนผังภาพนะครับ ของชุมชนในลักษณะเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นจุดแผนผังแสดงอาคาร ในปัจจุบัน นี่ก็เป็นบริเวณจัดนิทรรศการนะครับ ตอนนี้เป็นแผนที่ของ อยุธยาในจดหมายเหตุเดอลาลูแบร์ฉบับภาษาอังกฤษนะครับ ลาลูแบร์เป็นราชทูตฝรั่งเศสในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 มาอยุธยาเป็นทูตในสมัยพระนารายณ์มหาราชนะครับ ก็จากนี้จะมีแผนที่ต่างๆ อย่างตรงนี้เนี่ย คือเขียนว่า เชียปงนัวนะครับเชียปงนัวก็ เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นระบุไว้เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลไปจำหนด ไปจบป้อมเพชรในบริเวณนี้นะครับ ส่วนตรงแถวนี้จะเป็นทาง วัดหลวงพ่อโตนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ครับในแผนที่ ของตรงนี้ก็จะเห็นเขียนว่าโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสก็คือโปรตุเกสนะฮะ ส่วนตรงนี้ขึ้นไปจะเป็นชีนัวนะครับชีนัวเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่า ชุมชนคนจีนนะครับแปลว่าจีนนะครับ อันนี้โคชินชินัวก็จะเป็น อินโดไชน่านะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับชุมชนของโปรตุเกสครับผมในสมัยก่อน นี้ก็บอกการขุดค้นหมู่บ้านญี่ปุ่นเริ่ม 2476 นะครับ อยู่ขุดค้นวัดเก่าที่วัดสิงห์ปากน้ำนะครับก็จะ ค้นพบพระพุทธรูปนะครับ ต่างๆห้องครัว นี่เป็น รูปจำลองของออกญาเสนาภิมุขนะครับยามาดะนางามาสะ หรือว่ายามาดะนินไซมงนะฮะ ในแผน เทศกาลเขาบอกว่า เกิดราวปลายสมัยเอโดะโตกุกาวะนะครับเป็น ชาวจังหวัดโอวารินะครับแถวเมือง นาโกย่า นะครับเดินทางด้วยเรือสำเภามาจาก ญี่ปุ่นมาไต้หวันแล้วมาอยุธยาในสมัยพระเจ้าทรงธรรม แล้วก็เป็นหัวหน้าหมู่บ้านญี่ปุ่นเจ้ากรมอาสาญี่ปุ่น มีทหารอาสาญี่ปุ่น800 คนนะฮะแล้วก็ ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับแล้วตอนหลังครับท้ายสุดได้เคยเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็เป็นทหาร หัวหน้าในทหารอาชีพนะครับ เป็นทหารรับจ้างญี่ปุ่นนะครับกรมอาสาญี่ปุ่น
ดูว่าจะมีของนะ
อันเนื่องมาจากเรื่องทางการเมืองราชบัลลังก์แม้ว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นจะถูกเผาทำลาย
พอดี
แต่ที่นี่ซากิทางการก็อนุญาตให้ชาวญี่ปุ่นกลับมาตั้งบ้าน
ซิฟล่า
แต่หลังจากนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นก็ประกาศปิดประเทศคนไหนห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเหลือไว้เพียงการติดต่อผ่านข่าวที่ทางการอนุญาตให้เท่านั้นหมู่บ้านญี่ปุ่นหลังจากนั้นก็เงียบหายเลย
มันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ที่เห็นตรงข้างหน้าใหญ่โตมากนะครับนี่เทียบกับขนาดของคน นะฮะนี่เป็นห้องนิทรรศการใหญ่ที่สุดที่หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ ที่นอกเมืองอยุธยาใกล้วัดพนัญเชิง ตรงนี้แผนที่เรียกว่ายูเดีย สังเกตจะเป็นแม่น้ำฝั่งนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกำแพงเมืองแล้วก็วัดต่างๆนะครับ เป็นการจำลองนะครับ เดิมแผนที่นี้แสดงอยู่ในเป็นว่าภาพเขียนสีน้ำมันโดย ดาวิดและโยฮันเนสวิงโบนชาวฮอลันดานะครับ สร้างเขียนขึ้นในสมัยปี 1663 นะครับ แล้วก็เคยแสดงอยู่ในห้องประชุมของบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดานะครับ และปัจจุบันอยู่ใน พิพิธภัณฑ์ที่กรุงอัมสเตอร์ดัม